คุณอาจจะไม่ได้เบื่อสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แต่เบื่อชีวิตเพราะขาด 3 สิ่งนี้ สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ และนี่คือ Meplus ที่ที่เราจะมาเข้าใจสิ่งต่างๆ ลึกขึ้น เพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันครับ ในตอนที่แล้วนะครับ เราคุยกันว่าความเบื่อคือสัญญาณบางอย่าง ในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าสัญญาณนั้นพยายามจะบอกอะไรกับเรา สิ่งที่ผมสังเกตจากชีวิตของตัวเองและชีวิตของคนรอบข้างนะครับ ก็คือความเบื่อเนี่ยมันมีโครงสร้างของมันอยู่ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราหมดไฟ หรือว่าไม่อยากทำอะไร หรือว่าอยากหนีไปไกลๆเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เราลองสังเกตปัจจัย 3 ปัจจัยนี้ดู อันแรกนะครับก็คือ purpose หรือว่าวัตถุประสงค์ของชีวิตเราอ่ะมันชัดเจนหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นคำถามที่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยก็ได้ว่า เราเกิดมาทำไม เราอยู่เพื่อทำอะไร หรือบางคนอาจจะมีคำตอบนั้นอยู่แล้วว่าเราเกิดมาทำไมนะครับ แต่ว่าในบางภาวะเราลืมคิดถึงมัน เราลืมกลับมาดูว่าสิ่งที่เราทำมันสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตเราหรือเปล่า ผมชอบคำพูดคำหนึ่งของไซมอน ซิเนกนะครับ คนที่เขียนหนังสือ Start with Why เขาบอกว่าเป้าหมายสำหรับธุรกิจที่ดีนะครับ ก็คือเป้าหมายที่เราทำทั้งชีวิตก็อาจจะไม่สำเร็จอะหรือว่า die trying คือตายทั้งๆที่ยังทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จ แต่ยังพยายามจนถึงวันสุดท้าย ความหมายของเขาก็คือมันควรจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความหมายกับเรา มากพอที่เราจะอุทิศทั้งชีวิตให้มันได้อะ และนั่นคือในแง่ของธุรกิจอย่างเดียวนะ แต่ผมคิดว่าหลักการนี้ก็ใช้ได้กับชีวิตเหมือนกัน ชีวิตเราก็ควรจะอุทิศตัวเพื่อสิ่งที่เราคิดว่ามันมีความหมายกับเราจริง ๆ ผมว่าถ้าเรามี why ที่ใหญ่และชัดเจนมากพอเนี่ย เราจะมีพลังและแรงบันดาลใจในการลงมือทำทุกๆวันอย่างไม่มีเบื่อเลย ไม่ว่าเป้าหมายนั้นมันจะลำบาก มันจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนก็ตาม มันอาจจะต้องใช้ทั้งชีวิตเลยอะเราก็ยังมีแรงบันดาลใจจนถึงวันสุดท้าย นั่นคือ life purpose ที่ยิ่งใหญ่ และผมว่านี่คือสาเหตุที่ทำไมคนสมัยก่อนถึงมีแนวโน้มจะเชื่อเรื่องของ ชีวิตหลังความตายอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคิดถึงสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อะครับ เราจะคิดถึง สิ่งที่มันทำชาตินี้ไม่เสร็จอะ แต่ในยุคปัจจุบันนี้โลกมันมีความซับซ้อนกว่าสมัยก่อนมากขึ้นมาก ทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคม ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งภาพลักษณ์ความคาดหวังต่างๆเนี่ย มันทำให้คนยุคนี้หันมาใช้ชีวิตแบบเสพสุขก่อนจะหมดเวลามากขึ้น คือเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าเราจะอุทิศตัวเองเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราทั้งชีวิตเนี่ย ไปสู่ความคิดที่ว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเรารีบเสพสุขก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดแบบที่2มันเลยทำให้เราอาจจะไม่มี why ที่ยิ่งใหญ่ และชัดพอ และผมว่าการที่เราเสพติดความสุขฉาบฉวยพวกนี้แหละ มันทำให้เราอะ แทนที่มันจะทำให้เราชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น มันกลับทำให้เราเบื่อมากขึ้น และเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ ผมเคยฟังพอดแคสต์ของ Andrew Huberman นะครับที่มาพูดกับDiary of CEO นะเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วการที่เราเสพติดความสุขหรือว่าเสพติดของที่ให้โดปามีนเรามากเกินไปเนี่ย สมองเรามันทำงานให้เราเกิดความทุกข์ง่ายขึ้นด้วย เราไปหาฟังดูนะเรื่องของโดปามีน แต่อันนี้แหละเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่า การที่เรารู้วัตถุประสงค์ในชีวิตเนี่ยมันสำคัญและมันเป็นสิ่งที่ช่วย balance ไม่ให้ชีวิตเราเบื่อง่าย แต่เวลาผมพูดว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่น หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะใช้ชีวิตและเราก็ถูกตั้งเป้าหมายโดยพ่อโดยแม่โดยคนรอบข้าง ว่าเราควรทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กับชีวิต หรือว่าแบบอย่างน้อยเราควรจะทำอาชีพที่มันยิ่งใหญ่ หรือมีเงินหรือมีศักดิ์ศรี หรือมีเกียรติยศเยอะอะไรแบบนี้อันนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นความยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่น แต่เวลาผมพูดว่า purpose เนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่สำหรับคุณเองอ่ะมันยิ่งใหญ่สำหรับคุณเอง แล้วมันชัดเจนสำหรับคุณเอง แม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นว่ามันยิ่งใหญ่อะไรก็ตาม แต่คุณรู้ว่าสิ่งนี้ มันคือสิ่งที่ใจคุณเรียกร้อง นั่นคือสิ่งที่ชัดและยิ่งใหญ่สำหรับคุณ และแน่นอนกระบวนการการค้นหาสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้องและมี framework ในการค้นหาที่ถูกต้องอ่ะเราทุกคนสามารถค้นหา purpose ของชีวิตของตัวเองได้ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของ progress หรือว่าความก้าวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรา อาจจะมีกำลังใจหรือรู้สึกหมดหวังก็ได้ ผมอยากยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน ผมว่าทุกคนน่าจะเคยฝันว่าเราวิ่งหนีหรือวิ่งเข้าไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราวิ่งเท่าไหร่ก็ตามอะเราก็อยู่ที่เดิมแบบไม่ได้อยู่บนลู่วิ่งเลยนะแต่เหมือนวิ่งวิ่งแล้วมันไม่ไปไหนอะผมว่าเราทุกคนเคยฝันประมาณนั้นจริงไหม ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเราที่มีความกลัวในการที่เราจะ แบบทุ่มเทอะไรบางอย่างแล้วมันไม่เกิดผลนะผมไม่รู้ psychology work ยังไงนะแต่ผมว่านั่นคือสาเหตุที่เราฝันแบบนั้นนะเรากลัวการ อยู่กับที่อ่ะเรากลัวการไม่เติบโตอ่ะ ซึ่งนั่นนำมาซึ่งความรู้สึกหมดหวังและความเบื่อหน่าย มองกลับมาในโลกปัจจุบันเนี้ยครับเราอยู่บนโลกที่เราเห็นความสำเร็จ ของคนอื่นง่ายเหลือเกินเราเห็นคนที่มีบ้านมีรถหรูๆเราเห็นคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเราเห็นคนที่มีหุ่นสวยเราเห็นคนที่ มีชีวิตที่ดีฟู่ฟ้าผ่านทางโลกออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย แล้วเราก็ เหมือนกับถูกค่อยๆกล่อมให้เรารู้สึกว่านั่นคือ purpose ของชีวิตเราเหมือนกันแต่ประเด็นสำคัญมันคืออย่างนี้พอเราเห็นความสำเร็จของคนอื่นน่ะเราเห็นแค่วันที่เขาได้สิ่งนั้น เราไม่ได้เห็นกระบวนการที่เขาจะได้สิ่งนั้นมาเราไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเราไม่รู้ว่าเราต้องวัดความสำเร็จในการทำสิ่งนั้นยังไงอะ ยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ครับสมมุติว่าวันนี้คุณเห็น ยอดเขาอยู่ไกลๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปถึงยอดเขานั้นให้ได้อะ สิ่งที่คุณจะเริ่มทำก็คือคุณก็จะเริ่มเดินไปหายอดเขานั้นถูกไหมถ้าภูเขานั้นมันไกลแล้วมันยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย คุณอาจจะเดินอยู่หลายวันแล้วหันไปดูภูเขานั้นอีกทีนึงอ่ะ มันก็ยังดูไกลเท่าเดิมขนาดมันก็ยังไม่ได้ใหญ่ขึ้นใกล้ขึ้น เพราะมันเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และไกลถูกไหมครับและยิ่งถ้าภูเขาลูกนั้นน่ะไม่ใช่ ความต้องการไม่ใช่ purpose ของคุณจริงๆอ่ะ คุณก็จะเบื่อการเดินทางนั้น และคุณก็จะไปหา ยอดเขาลูกถัดไป คุณอาจจะไม่ได้หา คุณอาจจะไถมือถือแล้วเห็นยอดเขาลูกถัดไป แล้วคุณก็เริ่มออกเดินทางไปหา ยอดเขาอันนั้นน่ะแล้วมันก็จะวน process แบบนี้เรารู้สึกว่าเราทำเท่าไหร่ มันก็ไม่มีความก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายนั้น การที่เรา take action บางอย่าง แต่ไม่เห็นความก้าวหน้าหลังจากที่เราทำมันน่ะ ทำให้เรารู้สึกท้อแล้วก็เบื่อ มันเหมือนคนบอกว่าอยากเล่นกล้าม แล้วก็ไปเข้ายิมอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เหนื่อยมากเลย แล้วก็แบบมันไม่เห็นผลเลยแหละแล้วก็รู้สึกท้อละ เพราะเรา เหมือนเราแค่ไม่รู้ว่า process ในการได้กล้ามมันต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำหนักขนาดไหน เราเห็นแค่ผลลัพธ์ของคนอื่นไง วันนี้ผมอยากให้คุณลองตั้งคำถามแบบนี้ครับ ตอนนี้ที่สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย เราว่าเรามีสิ่งที่เราทำได้ดีไหม เป็นทักษะหรือว่าประสบการณ์ที่เราสะสมมาแล้วทำได้ดีอะ หรือว่ามันมีสิ่งที่คุณสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างคุณได้ที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้เหมือนคุณมีไหม แล้วผมอยากจะถามอีกคำถามหนึ่งให้เราคิดต่อครับว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำได้ดี หรือสิ่งที่คุณให้ประโยชน์กับคนรอบข้างเนี่ย คุณเคยทำไม่ได้มาก่อนใช่ไหม ถ้าเรานึกย้อนกลับไปอ่ะ ตอนที่เรายังแบเบาะ เราทุกคน เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ และแม้กระทั่งกินเองไม่ได้อะถูกไหมครับ แต่ทุกวันนี้เราเดินได้พูดได้กินเองได้ บางคนกินเยอะด้วย <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเคยทำอะไรไม่ได้มาก่อน วันนี้เราทำได้เพราะว่า เราฝึกฝนและผ่านประสบการณ์บางอย่างมา ผ่านเส้นทางบางอย่างมา นั่นแหละครับคือ progress แต่หลาย ๆ ครั้งเรา ไม่รู้จะมอง progress ตรงไหน เรามอง progress เทียบกับสเกลที่มันใหญ่เกินไป แล้วเราไม่ได้มองกลับไปว่าเราผ่านอะไรมาแล้วบ้าง เรามาไกลขนาดไหนเรามองแต่ว่ามันอยู่อีกไกลขนาดไหน เราไม่ได้มองว่าเรามาไกลขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้ว่า purpose ของชีวิตคุณคืออะไรเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือ คุณควรจะรู้ว่าคุณจะวัดความก้าวหน้าของการเดินทางของคุณยังไง กลับไปที่ตัวอย่างของการเดินไปหาภูเขาก็ได้ครับ คุณเดินไปคุณอาจจะไม่ได้เห็นภูเขามันเข้าใกล้ขึ้นเยอะขนาดนั้น แต่คุณต้องรู้จักมองหาหลักกิโลหรือว่า milestone ที่บอกว่าคุณเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว เพราะถ้าคุณเทียบกับวิวที่คุณเห็นนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเป้าหมายมันไม่ได้ใกล้ขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณเดินมา 3 4 5 10 20 30 กิโลแล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณมาไกลขนาดไหน ทีนี้ไอ้ milestone พวกนี้ครับ มันแล้วแต่เป้าหมายเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่า purpose ของชีวิตคุณคืออะไรเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณต้องหาข้อมูลหา mentor หาคนที่เขาผ่านทางนี้มาแล้ว ได้ที่ไหน เพื่อจะได้รู้ว่า milestone ที่คุณจะได้ใช้วัดในการเติบโตในความก้าวหน้าของคุณเนี่ย มันต้องใช้อะไรวัด แล้วเมื่อคุณใช้ตัววัดที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณเนี่ย คุณจะไม่เบื่อหรอก คุณจะรู้ว่าทุกๆวันมันคือการเติบโตและการคืบหน้าเข้าไปหาสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วเมื่อคุณชัดกับมันจริงๆ คุณก็จะรู้ว่าคนที่สุขภาพดีไม่ได้ใช้ชีวิตดีแค่วันเดียว คนที่กล้ามสวยไม่ได้เล่นกล้ามแค่เดือนเดียว คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ร่ำรวยหรือมีชีวิตที่สมบูรณ์ เขาไม่ได้ทำแค่เดือนแค่ปีเดียว บางคนทำครึ่งชีวิตกว่าจะสำเร็จนะ คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูก และวัดความก้าวหน้าจากประสบการณ์ของคนที่เคยผ่านทางนี้มาก่อน อันที่ 3 ครับคือ pattern pattern เนี่ยมันคือคำว่าแบบเหมือนกับเป็นรูปแบบซ้ำๆเนาะ หลายๆคนเวลาฟังคำว่า pattern อาจจะรู้สึกว่าไอ้ pattern เนี่ยนะมันฟังแค่ฟังก็รู้สึกเบื่อแล้วการทำอะไรซ้ำๆ เหมือนตอนที่เราคุยกันไปเรื่องของเราเบื่อวิถีชีวิตเดิมๆใช่ไหมตื่นมาไปทำงานอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเจอคนเดิมๆมันเป็น pattern ใช่ครับการทำอะไรเดิมๆเนี่ยมันน่าเบื่อสมองเราเนี่ยต้องการสิ่งที่ท้าทายบ้างเพื่อให้มันได้ออกกำลังกายเพื่อให้มันได้แบบเกิดสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เราตื่นเต้นอยากทำต่ออยากไปต่อแต่ผมลองชวนให้คุณคิดแบบนี้แล้วกันว่าถ้าชีวิตทุกๆวันของคุณคือการทำสิ่งใหม่ 100% เลยอะได้แต่ความตื่นเต้นเลยเจอแต่สิ่งที่คุณไม่เคยทำไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยสะสมความรู้ด้านนี้มาก่อนแล้วคุณก็ต้อง figure out ต้องพยายามแก้ปัญหาใหม่ๆทุกๆวันน่ะ คุณว่าชีวิตแบบนั้นเหนื่อยไหมนั่นคือชีวิตที่นำไปสู่การ burn out ถูกไหมครับ วันนี้ จุดตรงกลางระหว่าง bore out ที่เราพูดคราวที่แล้วกับ burn out เนี่ย มันคือจุดที่ ชีวิตเรามี pattern ที่ พอดีอะพอดีหมายความว่ามันเป็น pattern ที่ดีต่อสุขภาพเราดีต่อสมองดีต่อใจดีต่อร่างกายเรา มันคือ pattern ที่ทำให้เราได้สะสมของที่จำเป็น และทำให้เราได้ท้าทายและเติบโตในเรื่องใหม่ๆอย่าง สมดุลน่ะ เวลาคนพูดว่าเราต้องการ work life balance อันเนี้ยเดี๋ยวต้องคุยกันอีกยาวเรื่องนี้นะครับแต่ว่า spoil ไปก่อนแล้วกันว่า work life balance ไม่มีจริงนะสิ่งที่เราต้องเข้าใจจริงๆก็คือ pattern ในการใช้ชีวิตมากกว่าซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าๆเรามาคุยกันเรื่องนี้ละกันนะเรื่องนี้จะคุยยาวมากเลยแต่สำคัญคืออย่างนี้ครับ ที่เราเบื่อเนี่ยเพราะว่า เราใช้ชีวิตที่มี pattern ไม่สอดคล้องกับ purpose แล้วก็ไม่สอดคล้องกับ progress ที่เราอยากได้เพราะฉะนั้นการที่เราขาด3อย่างนี้ purpose progress แล้วก็ pattern ที่ดีเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตเราอะเจอกับความเบื่อเบื่อซ้ำๆจนกลายเป็น bore out จนกลายเป็นการเบื่อชีวิตนานๆไปเนี่ยชีวิตมันจะเริ่มเข้าสู่โหมดที่ผมเรียกว่า survival mode โหมดเอาตัวรอด <laughs> หรือว่าโหมดอยู่ไปวันๆนั่นเองมันคือเราทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่แต่ไม่ได้อยู่เพื่อทำสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอะ แต่ข่าวดีครับก็คือเราสามารถจะออกจาก survival mode ได้ ผมมีโมเดลเล็กๆ ที่เรียกว่า survival to design map นะครับ ก็คือแผนที่จากโหมด survival ไปสู่โหมดของการออกแบบชีวิตได้เนี่ย ซึ่งจะเป็นแผนที่ที่ทำให้คุณเนี่ยเดินทางจากโหมดอยู่รอดหรือว่า survival mode นะครับ ไปสู่โหมด revival หรือการฟื้นฟูชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาก่อน แล้วไปจบที่โหมดของการที่เริ่มออกแบบชีวิตจริง ๆ ขึ้นมา ซึ่งในตอนหน้าเนี่ยผมจะเอาแผนที่นี้มาคลี่ออก แล้วก็ชวนทุกคนทำเวิร์กช็อปไปพร้อม ๆ กัน เพื่อให้เราเริ่มต้นวางหมุดหมาย เพื่อจะเอาชีวิตของเราจาก survival mode เนี่ยไปสู่สิ่งที่เราออกแบบได้จริง ๆ แล้วก็กลับมาทำสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆอะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมอยากจะให้เราทบทวน 3 สิ่งนี้กับตัวเองอีกทีหนึ่งนะ ข้อแรกนะครับ purpose เรามี purpose หรือวัตถุประสงค์ในชีวิตหรือยัง เรามี why ที่ชัดเจนหรือยัง และสิ่งที่เราทำทุกวันนี้มันตอบสนอง purpose นั้นไหม ข้อ 2 ก็คือ progress นะครับ เมื่อไหร่คือครั้งสุดท้ายที่คุณได้เห็นการเติบโตของตัวเองชัดๆ จริง ๆ และมันคือเรื่องอะไร ข้อ 3 นะครับ คือ pattern วันนี้เรามี pattern หรือรูปแบบการใช้ชีวิต หรือมีจังหวะในการใช้ชีวิตที่มันส่งเสริมให้เราสะสมสิ่งที่ควรจะต้องสะสม แล้วก็ค้นพบสิ่งใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นสมองให้อยู่ในโหมดที่มันได้สร้างสรรค์บ้างหรือเปล่า หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ สมองเราได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะครับ เอาล่ะ หวังว่าวันนี้นะครับคุณจะเข้าใจที่มาที่ไปของความเบื่อของชีวิตเรามากขึ้นนะครับ และถ้าคุณอยากเริ่มจัดการกับความเบื่ออย่างจริงจังนะครับ เหมือนเดิมครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ใครยังไม่ได้แอดก็แอดมาได้ที่ @ นะครับ PLUEM นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเบื่อจังนะครับ พิมพ์เข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลแล้วก็เส้นทางในการออกจากความเบื่อของคุณให้ เพราะความรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับ และนี่แหละครับคือ Meplus สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ